บรรยากาศยามเย็น อืม วัว กลับเข้าคอก บรรยากาศยามเย็นณบ้านฝาง วันนี้บ้านลุงกับป้า นี่เกี่ยวข้าวหมดแล้ว นี่เกี่ยวข้าวหมดแล้วครับ อืม ตะวันตกดิน นี่สวยไหมครับ ลมเย็นๆ อาหารมื้อแรก ที่ตำไทย ตำปลาร้า ปลาย่าง ข้าวเหนียว อ่า
หนาวอยู่นี่ <laughs> ปากสั่นเลยเนี่ย
เป็นไงรสชาติ
ส้มตำมันบ้าน
เอ้า ก็กลับบ้านก็ต้องกินส้มตำบ้านๆเนี่ย ใส่ปลาร้า
อืม
ปลาย่าง มื้อแรก
ปลาช่อนปลาช่อน อืม นุ่ม อืม
ชวนทางบ้านมากินข้าวเลย
ทุกคนมีข้าวครับ บ้านฝาง บ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม นอกเขตเทศบาลไหม
แล้ว
อากาศที่บ้าน
หนาว
อาบน้ำไหมคืนนี้
ไม่ปกติมันไม่หนาวหรอกถ้าเป็นคนทั่วๆไปปกติคนที่พื้นเพแต่เรานานๆมาทีอากาศมันจะ รู้สึกเย็น
ลมแรงเนาะลมเย็น
อืม
แล้วเธออาบน้ำไหมคืนนี้
ต้มน้ำไง <laughs> ไม่ต้ม
<laughs> มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ก็พัง <laughs>
ไม่ไม่รู้พังหรือเปล่าไม่พัง
อ่ะกินข้าวแค่นี้แหละมื้อมื้อแรก
อืม ต้องมีผักไม่กินแบบนี้
ผักไม่มีไงไม่ได้ซื้อผักมาไง
โอ้
พรุ่งนี้ค่อยกินหมูกระทะ
เธอเดินไปขอ
เย็นๆ
ผักปะเนี่ยงเลยมีเห็นเยอะอยู่
เออไม่
เร็วๆ
เมื่อกี้เธอเดินไปทำไมเธอไม่เอา
กินกับผัก ก็ใครจะไป